องค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน คศหนึ่งเก้าสี่แปด ซึ่งต่อมาถือว่าเป็นวันอนามัยโลก ซึ่งวัตถุประสงค์หลักขององค์กรนะครับ คือการส่งเสริมให้ประชากรมีสุขภาพที่ดีเท่าที่จะทำได้ และประสานงานความร่วมมือส่งเสริมด้านอนามัยระหว่างชาติ และร่วมมือกับรัฐบาลของประเทศสมาชิกในการดำเนินตามโครงการอนามัยที่มีการกำหนดขึ้น โดยในปัจจุบันนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ได้รับความร่วมมือจากประเทศสมาชิก ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประเทศทั่วโลก และมีสำนักงานเลขาธิการณนครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในส่วนบทบาทหน้าที่ขององค์กรนะครับ ตัวอย่างเช่น การควบคุมและการป้องกันโรคระบาด ดับเบิลยู เอช โอ มีบทบาทสำคัญในการรับมือกับโรคระบาดต่างๆทั่วโลก เช่น การควบคุมโรคระบาดของไข้เลือดออก อหิวาตกโรค วัณโรค หรือล่าสุดที่เห็นได้ชัดก็คือโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับทำหน้าที่ในการเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโรค และออกคำแนะนำหรือแนวทางปฏิบัติในการควบคุมโรคให้กับประเทศต่างๆ ที่เป็นสมาชิก และให้ความร่วมมือหรือให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศที่ได้รับผลกระทบครับ องค์การอนามัยโลกต่อยุคโลกาภิวัตน์ ในยุคโลกาภิวัตน์นะครับ ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ในปัจจุบัน ถือว่ามีความซับซ้อนและรุนแรงมากเพิ่มขึ้น ทำให้องค์กร ดับเบิลยู เอช โอ ต้องมีการปรับตัว และพยายามเสนอแนวทางหรือยุทธวิธีใหม่ๆ เพื่อป้องกันรับมือจากภัยคุกคามทางด้านสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ โลกาภิวัตน์นะครับทำให้ประเทศต่างๆ ต้องมีการพึ่งพิงกันมากขึ้น ในทางด้านทรัพยากรและเทคโนโลยี ดับเบิลยู เอช โอ จึงทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในการแบ่งปันข้อมูล การวิจัย หรือทรัพยากรเพื่อแก้ไขปัญหาทางด้านสุขภาพหรือสาธารณสุข เช่น การพัฒนาวัคซีนหรือพัฒนายาร่วมกันจากความร่วมมือจากหลายประเทศ หรือในช่วงที่ผ่านมานะครับของโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการออกและหรือเสนอแนวทางให้กับประเทศสมาชิกในการแก้ไขปัญหาทางด้านสุขภาพแต่ละประเทศครับ
สมาคมการค้าเสรียุโรปหรือ เอฟตา ก่อตั้งขึ้นตามอนุสัญญาก่อตั้งสมาคมการค้าเสรียุโรป เพื่อกำจัดอุปสรรคด้านการค้าระหว่างประเทศสมาชิกบนพื้นฐานกฎหมายขององค์การ เศรษฐกิจของเอฟตาเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิด โดยมีภาคบริการเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจ การเงิน โทรคมนาคม และประกันภัย เป็นต้น ทำให้เอฟตาเป็นกลุ่มประเทศที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจต่อเวทีการค้าระหว่างประเทศ และเศรษฐกิจโลก การยกระดับความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจผ่านความร่วมมือของเอฟตาและกลุ่มประเทศต่างๆ เช่น เวียดนาม โดยทั้งสองประเทศได้ยกเลิกภาษีเหลือศูนย์สำหรับสินค้ากว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสินค้านำเข้าจากทั้งสองเป็นเวลา สิบ ปี ซึ่งเป็นการเปิดประตูให้เวียดนามเข้าถึงตลาดผู้บริโภคสหภาพยุโรปที่ไม่มีกำแพงภาษี และสนับสนุนให้ภาคธุรกิจสหภาพยุโรปเข้ามาลงทุนในเวียดนาม สรุปประโยชน์และอุปสรรคในการค้าของสมาคมการค้าเสรียุโรปหรือ เอฟตา ประโยชน์คือ ลดอุปสรรคด้านการค้าของที่ไม่ใช่ภาษีและเป็นภาษี เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน พัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจ ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ อุปสรรคคือ การเปิดตลาดเสรีการค้า ทำให้ประเทศสมาชิกกังวลถึงความเสียเปรียบทางด้านการค้าและการลงทุน คือ การแบ่งผลประโยชน์ของคนในชาติ และความเสมอภาคกันระหว่างคนรวยและคนจน
องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ หรือ เอฟ เอ โอ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม คศหนึ่งเก้าสี่ห้า โดยตระหนักถึงความอดอยาก การหิวโหย ที่เป็นผลกระทบมาจากสงครามโลกครั้งที่สอง ภารกิจหลักคือการยกระดับโภชนาการและมาตรฐานความเป็นอยู่ของประชากรโลก มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ สำนักงานใหญ่ของ เอฟ เอ โอ ตั้งอยู่ที่กรุงโรม ประเทศอิตาลี กิจกรรมสำคัญของ เอฟ เอ โอ ประกอบด้วยการส่งเสริมการลงทุน การปรับปรุงคุณภาพดินและการจัดการแหล่งน้ำ การถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรและอาหาร การส่งเสริมให้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เป็นต้น บทบาทที่สำคัญของ เอฟ เอ โอ คือความท้าทายจากวิกฤตทางการอาหาร ด้วยแนวคิดความมั่นคงทางอาหารของโลก ในสถานการณ์ปัจจุบัน ราคาอาหารสูงขึ้น เกิดความขาดแคลน ความหิวโหย นำไปสู่การประท้วงในหลายประเทศ เอฟ เอ โอ จึงได้จัดการประชุมหารือแนวทางการจัดการการแก้ปัญหาวิกฤตอาหาร และพลังงานของโลก จึงได้จัดทำปฏิญาณว่าด้วยความมั่นคงทางอาหาร เอฟ เอ โอ ได้จัดทำกรอบความร่วมมือกับประเทศไทย งบประมาณในการจัดทำโครงการด้านวิชาการตามความต้องการของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้นำเสนอขอเข้าร่วม เอฟ เอ โอ เห็นว่ามีความเกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์กับประเทศไทย เอฟ เอ โอ จึงมีการเชิญประเทศไทยเข้าร่วมด้วย
องค์กรการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาตินะคะ หรือ ยูนิโด ความเป็นมานะคะ ยูนิโด ย่อมาจาก United Nations Industrial Development Organization เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามมติที่ประชุมของสมัชชาแห่งสหประชาชาติ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยเก้า แรกเริ่มมีการจัดตั้งที่จะมีสถานะเป็นองค์กรภายใต้สมัชชาสหประชาชาติ มีวัตถุประสงค์สำคัญ เพื่อที่ส่งเสริม เร่งรัด และการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศกำลังพัฒนาโดยเฉพาะ โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ณกรุงเวียนนาประเทศออสเตรียค่ะ ต่อมานะคะ ยูนิโดได้ดำเนินการเปลี่ยนสถานะเป็นทบวงการชำนาญพิเศษเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทำให้องค์การมีความคล่องตัวในการบริหารแผนงานงบประมาณและการปฏิบัติตามภารกิจของตนได้มากขึ้น โดยเงินของงบประมาณที่ปกติขององค์กรจะได้รับจากประเทศสมาชิก ในรูปแบบของเงินบำรุงตามอัตราส่วนในการประเมินของระบบสหประชาชาติ ปัจจุบันนะคะ ยูนิโดได้มีจำนวนสมาชิกรวมทั้งสิ้นมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ประเทศค่ะ การปฏิรูปองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาตินะคะในการประชุมครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในแผนงาน Integrated Program ที่กล่าวถึงความสำคัญต่อแผนงานนี้นะคะ เป็นลำดับสูงมากๆ ถือว่าเป็นการปฏิรูปการดำเนินงานของยูนิโดครั้งใหญ่เลย นับตั้งแต่ยูนิโดประกาศที่จะปฏิรูปองค์กรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยการปฏิรูปทางด้านการเงิน โครงสร้างการดำเนินงานของยูนิโดให้มีความชัดเจนมากขึ้น ถือว่าเป็น New Approach ในการให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศสมาชิก การปฏิรูปนี้นะคะทำให้ประเทศสมาชิกสามารถเห็นบทบาทของยูนิโดในทศวรรษหน้า และชี้ให้เห็นถึงแนวทางว่า ความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือประเทศกำลังพัฒนาต้องมาหันความร่วมมือกันมากขึ้น จำกัดบทบาทและภารกิจของยูนิโดให้แคบลง และตรงตามเป้าประสงค์ของประเทศผู้ได้รับมากขึ้น สอดคล้องกับงบประมาณของเอ่อที่ยูนิโดได้รับแต่ละปีในแต่ละปีด้วยค่ะ
แนวคิดการก่อตั้งขององค์กรเนี่ยเริ่มต้นในขณะที่สงครามโลกครั้งที่สองโดยเริ่มจากที่ผู้แทนของแต่ละประเทศสัมพันธมิตรตระหนักถึงภัยที่ได้เกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สองได้มาประชุมร่วมกันเพื่อหารือเกี่ยวกับการทำสงครามต่อต้านฝ่ายอักษะรวมทั้งยังได้ลงนามปฏิญญาณระหว่างประเทศสัมพันธมิตรเพื่อแสดงถึงคำมั่นในการธำรงสันติภาพและความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมโลกร่วมกันในอนาคตครับ ส่วนวัตถุประสงค์ขององค์การสหประชาชาติที่กำหนดไว้ในกฎบัตรสหประชาชาติมีดังต่อไปนี้นะครับ เช่น หนึ่ง เพื่อธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ สอง เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ฉันทมิตรระหว่างประชาชาติครับ ส่วนการปฏิบัติภารกิจของสหประชาชาติ สามารถแบ่งการปฏิบัติภารกิจออกเป็นด้านต่างๆดังต่อไปนี้ครับ เช่น หนึ่ง ด้านการรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ และ สอง ด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและมนุษยธรรมครับ ส่วนบทบาทขององค์กรสหประชาชาตินะครับ หนึ่ง สหประชาชาติเป็นองค์กรระหว่างประเทศในลักษณะความร่วมมือระหว่างรัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลโลกหรือองค์กรแบบเหนือชาติ สอง สหประชาชาติเป็นองค์กรระหว่างประเทศในระดับสากล ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิกที่มีความหลากหลายและความแตกต่างกันมาก ส่วนอาวาระการปฏิรูปนะครับ เริ่มต้นด้วยการคิดแผนงานที่ครอบคลุม เพื่อปรับปรุงกิจกรรมเพิ่มความรับผิดชอบ และให้แน่ใจว่าองค์กรมีประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในการส่งมอบคำสั่งและพิธีสารต่างๆ
สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ เป็นองค์กรเฉพาะทางของสหประชาชาติ โดยมีหน้าที่หลักในการพัฒนามาตรฐานและกฎระเบียบสำหรับการสื่อสารวิทยุและโทรคมนาคมระหว่างประเทศ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า หน้าที่หลักของสหภาพ มีหน้าที่ในการกำหนดมาตรฐานโทรคมนาคมที่สากล ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านการติดต่อสื่อสาร รับรองอนุสัญญาโทรคมนาคมระหว่างประเทศ และมีบทบาทสำคัญในการวางระเบียบข้อบังคับระหว่างประเทศ โครงสร้างของสหภาพ ที่ประชุมใหญ่ ผู้แทนผู้มีอำนาจเต็มของรัฐสมาชิกนับเป็นองค์กรสูงสุดในการตัดสินใจด้านนโยบาย คณะรัฐมนตรี เป็นตัวแทนจากประเทศสมาชิกที่ได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่ สำนักงานเลขาธิการ ทำหน้าที่ในการจัดสรรการบริหารให้กับสมาชิกขององค์กร องค์ประกอบของสหภาพ หนึ่ง ภาคการสื่อสารวิทยุ บริหารแถบคลื่นความถี่วิทยุระหว่างประเทศและทรัพยากรต่างๆ สอง ภาคการกำหนดมาตรฐานโทรคมนาคม กำหนดมาตรฐานโทรคมนาคมที่สากล สาม ภาคการพัฒนาโทรคมนาคม ส่งเสริมการเข้าถึงสารสนเทศและเทคโนโลยี สี่ ภาคการจัดงาน ไอ ที ยู Telecom จัดงานแสดงสินค้า การประชุมและนิทรรศการระหว่างประเทศ
องค์กรในยุคโลกาภิวัตน์กับทฤษฎี องค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาติ บทบาททางการเมือง การส่งเสริมและเร่งการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศกำลังพัฒนา บทบาททางเศรษฐกิจ ช่วยเหลือในการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศกำลังพัฒนา บทบาททางสังคม พัฒนาสังคมในด้านอุตสาหกรรมเพื่อลดความยากจนของคนในประเทศ สหประชาชาติ บทบาททางการเมือง เพื่อธำรงไว้ซึ่งสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ บทบาททางเศรษฐกิจ มีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจ บทบาททางสังคม ส่งเสริมการพัฒนาความมั่นคงของมนุษย์ผ่านทางหน่วยงานหลายอย่าง สมาคมการค้าเสรี บทบาททางการเมือง เกิดการค้าเสรีบนพื้นฐานและยกระดับมาตรฐานการครองชีพอย่างต่อเนื่อง บทบาททางเศรษฐกิจ จัดทำนโยบายสำคัญของกระทรวงพาณิชย์เพื่อขยายโอกาสทางการค้าทั้งสินค้าและบริการ บทบาททางสังคม มีการจัดทำความตกลงเขตการค้าเสรี ควรยึดหลักการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์และเกื้อกูลกันและกัน องค์การอนามัยโลก บทบาททางการเมือง ส่งเสริมการอนามัยระหว่างชาติ และร่วมมือกับรัฐบาลประเทศสมาชิก บทบาททางเศรษฐกิจ ส่งเสริมการลงทุนในระบบสุขภาพทั่วโลก บทบาททางสังคม ช่วยเหลือประชาชนทั่วโลกให้มีพลานามัยอยู่ในระดับสูงสุดเท่าที่สามารถทำได้ แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับองค์การในโลกาภิวัตน์ ทฤษฎีของพาร์สัน ทฤษฎีของพาร์สันมองว่าการเปลี่ยนแปลงทางสังคมมีทิศทางไปตามวิวัฒนาการ มีตรรกะหรือความพลวัตที่ผลักดันให้วิวัฒนาการดังกล่าวขับเคลื่อนไปเหมือนกัน ตรรกะหรือความเป็นพลวัตคือการปรับตัว